ในประเด็นท้าทายนะคะ คุณครูก็ใช้ Quizalize นะคะ ในการนำมาให้นักเรียนนะคะมาใช้นะคะ โดยจะเป็นการสอบแบบ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดแบบ real time นะคะ โดย Quizalize นี้เขาจะมีข้อสอบให้นักเรียนนะคะทำเหมือน Kahoot หรืออะไร แต่นักเรียนจะทำด้วยตนเองนะคะ และเขาก็จะเฉลยนะคะแล้วจะได้คะแนน และเราก็จะสามารถรู้ได้ว่า นักเรียนทำข้อไหนผิด แล้วก็นักเรียนทำข้อไหนถูกนะคะสำหรับคนไหนที่มันแดงๆมากๆนะคะ คุณครูก็จะได้มีการปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงในการสอนเสริมหรือหาแนวทางต่างๆ เพื่อให้นักเรียนนะคะได้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ Quizalize นะคะจะมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าสีสันสวยงามและมีการทำมีอวตารค่ะ มีตัวอวตาร ตัวอวตารนี้จะทำให้นักเรียนรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรนะคะ และนักเรียนก็สามารถเข้าโดยที่คุณครูทำเป็นมอบหมายเป็นการบ้านได้ อยากจะทำตอนไหนก็สามารถที่จะทำได้นะคะ Quizalize ถือว่าเป็น แอปพลิเคชันดีๆ ตัวหนึ่งนะคะ ที่คุณครูได้ลองทำนะคะ แต่ว่าช่วงโควิดนะคะ ได้เกิดปัญหาก็คือนักเรียนนะคะ เข้าเรียนไม่ครบชั้นนะคะ จะมีบางคนที่เขานะคะเข้าตลอด แต่บางคนเราจะไม่สามารถตามเขาได้นะคะ แต่ก็จะให้เป็นงานใน Google Sheet นักเรียนสามารถดูได้ว่างานตัวเองอะไรบ้างนะคะ แต่ผลที่ได้ก็คือนักเรียนมีความกระตือรือร้นในวิชาภาษาอังกฤษมาก แล้วก็ชอบนะคะ ในการเรียนภาษาอังกฤษมากเลยค่ะ Quizalize จึงถือเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยนะคะ ที่ช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้และพัฒนาการเรียนภาษาอังกฤษได้ดีอีกเว็บไซต์หนึ่งเลยนะคะ ดิฉันจึงขอแนะนำนะคะ ส่วนประเด็นท้าทายนะคะ นักเรียนสามารถที่ จะเรียนรู้ present simple tense นะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1จำนวน 3 ห้องนะคะ รวมทั้งหมดนักเรียนทั้งหมด 87 คนนะคะ แต่จะมีนักเรียนที่ไม่ผ่านนะคะ แต่คุณครูก็นำมาพัฒนานะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่อง present simple tense นะคะ ได้ถูกต้องและใช้ได้ถูกต้องนะคะ ขอบคุณค่ะ